คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี อบรมการปลูกและแปรรูปมะเขือเทศเชอรี่อินทรีย์ สร้างรายได้และเสริมอาชีพ
กลางแจ้งกับปลูกโรงเรือนที่มันแตกต่าง
คณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจัดอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการถ่ายทอดเทคโนโลยีการปลูกและการแปรรูปมะเขือเทศเชอรี่อินทรีย์สำหรับชุมชนฐานรากจังหวัดอุบลราชธานี ถ่ายทอดความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติให้กับเกษตรกรและผู้ที่สนใจ โดยมีรองศาสตราจารย์ดรบุญส่งเอกพงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาพืชสวน คณะเกษตรศาสตร์ ผู้เชี่ยวชาญด้านการปลูกและแปรรูปมะเขือเทศเชอรี่อินทรีย์เป็นหัวหน้าโครงการ ในการอบรมในครั้งนี้ได้รับความสนใจจากเกษตรกรเข้าร่วมโครงการจำนวน สี่สิบ คน เมื่อวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กันยายนที่ผ่านมา รองศาสตราจารย์ดรบุญส่งเอกพงศ์หัวหน้าโครงการกล่าวว่า โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการถ่ายทอดเทคโนโลยีการปลูกและการแปรรูปมะเขือเทศเชอรี่อินทรีย์เป็นโครงการบริการวิชาการที่ทางคณะเกษตรศาสตร์จัดต่อเนื่องมาทุกปี โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ซึ่งหลักสูตรได้นำองค์ความรู้จากการทำงานวิจัยที่ผ่านกระบวนการพัฒนาสังเคราะห์นำมาถ่ายทอดให้กับเกษตรกร เนื้อหาครอบคลุมทุกกระบวนการ ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ประกอบด้วยภาคทฤษฎีความรู้พื้นฐานมะเขือเทศอินทรีย์ ขั้นตอนทุกกระบวนการในการปลูก การเตรียมดิน การเพาะกล้า การย้ายปลูก การป้องกันการกำจัดศัตรูพืช และเก็บเกี่ยว ส่วนภาคปฏิบัติลงพื้นที่ฟาร์มเกษตรอินทรีย์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีฝึกปฏิบัติการจริง ตั้งแต่กระบวนการเตรียมดิน เตรียมต้นกล้า การปลูก การสาธิตตัดแต่งกิ่ง ซึ่งจะทำให้เกษตรกรได้ผลผลิตที่ดีมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้การดำเนินโครงการยังกำหนดในการลงพื้นที่ติดตามผลการดำเนินงานของเกษตรกร พร้อมให้คำปรึกษาแนะนำแก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรในทุกมิติ โดยมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีมุ่งหวังให้เกษตรกร สามารถนำความรู้ในวิชาชีพที่อบรมสร้างอาชีพ และรายได้พัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ตนเองและครอบครัวได้อย่างยั่งยืน
สื่อบาทหนึ่ง
คุณปุญญวีจิตสิริบุญสิริครับ
โอ้ยสีได้ลงไอ้สจเลยละบาท เอาสจซะก่อน เอาทั้งเขียวทั้งแดงเลย แดงเขียวทั้งแดง เพราะว่าเราอยู่